Bass in your face.
สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับแมนจะพามาชมเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัว Ranger เลยนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าแต่งอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็นตัว Wildtrak ขับสองราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทตัวนี้เป็นตัวสีเทาดำนะครับผมอ่า นี่ตัวนี้ signature ของเขาเลยไฟหน้าครับผมตัว C Daylight Wing พร้อมกับนี่ครอบไฟทำให้ดูรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ และด้วยตัว Wildtrak ครับกระจังของเขาจะเป็นสีกาไฟกาไฟครับผมแล้วก็เป็นรังผึ้งอย่างนี้สวยมากๆ ตัวข้างล่างนะครับก็จะมีตัวตะขอลากจูงมาทั้งสองฝั่งครับผม อันนี้ไม่ใช่ชุดแต่งนะครับอันนี้เขาให้มาเรียบร้อยแล้วตัวกันชนตัวนี้นะครับผม สีกาไฟตัดกับสี สีเงินโครเมียม ด้านข้างนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้เขามีมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นคิวล้อสามนิ้วพร้อมกับแม็กยางขอบสิบแปดนะครับ สองห้าห้าทับหกห้า ตัวนี้นะครับ ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อครับผมให้มาจุกๆแน่นๆมากเลยครับตัวนี้และเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ นี่เทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับตัวนี้แรงมากๆเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ และตัวครอบไฟตัวนี้ของเขานะครับก็จะเป็นสีกาไฟอย่างนี้ครับแล้วก็มีนี่ไฟเลี้ยว แอล อี ดี วิ่งอย่างนี้ กระจกของเขานะฮะใหญ่มากๆนะ เทียบกับแบรนด์อื่นแล้วกระจกด้านข้างนี่คือใหญ่จริงๆ ตัวนี้ราวหลังคามีมาให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นตัวติดกับตัวรถเลยนะแล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ เบ้ารองมือจับตัวนี้ เวลาเราเอามือสอด ป้องกันอรอยเล็บของเราไม่ให้โดนกับสีตัวรถโดยตรงได้ครับอันนี้คือดีมากๆครับ ระบบ ล็อกรถของเราเป็นระบบ central lock เป็นกุญแจ keyless ครับผมเวลาเอามือสอดเข้าไปเป็นการคลายล็อก และเอามือกดตรงนี้เป็นการล็อกรถแต่ไม่ใช่ใครก็กดก็ได้นะครับรีโมทต้องอยู่ในระยะหนึ่งเมตรอ่าดีมากๆตัวนี้ ภายในครับนะเรามีการติดตั้ง scuff plate ของ Ford มาให้เลยนะฮะตัวนี้นะดูสปอร์ตมากๆเลย ตัวนี่ เบาะไฟฟ้านะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้านะ นะขึ้นลง ได้หมดเลย เรามาดูวัสดุภายในตัวรถบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะเริ่มจากด้านข้างประตูเลย เขาจะบุหนังนะแล้วก็มีด้ายสีส้มๆอย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับผมสีส้ม นี่ และบันไดตัวนี้นะเราสามารถขึ้นได้เลยเขามีมาให้แล้วเพราะมันยกสูงนะครับเขาสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับผมตัวนี้ ตัวบันไดข้างขึ้นรถตัวนี้นะครับเขารองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะครับผมถึงสองร้อยเลยนะเราเขย่าขยโยกอย่างนี้ได้เลยนะครับ ภายในด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าตัวนี้นะครับมีที่ใส่สัมภาระนะทางด้านบน ด้านล่าง ตรงกลางนะครับใส่พวกโทรศัพท์มือถือกระเป๋าตังค์กุญแจรถใส่ได้หมดเลย อ่าและเรามีช่องพิเศษเป็นช่องใส่แก้วนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวามีมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นยังไงนะเดี๋ยวผม insert ภาพเข้าไปเลยก็จะมีทั้งระบบ อ่า cruise control มาให้นะครับผม นี่ cruise control limit นะครับผมมีมาให้เพิ่มเสียงลดเสียงเลือกเมนูได้จากหน้าจอเลยครับผม อ่าและตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ นี่ดิจิตอลทั้งหมดเหมือนเอา iPad ไปแปะเลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยครับผม อ่าแล้วก็เป็นที่ปรับแอร์ด้วยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวา และด้านหลังของเรานะครับ ด้านหลังของเราตัวนี้นะครับมีมาให้แล้วเป็นตัวแอร์หลัง นะตรงนี้เลยครับสวยมากๆแล้วก็จะมี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี นะครับมีมาให้นะครับพร้อมรองรับรุ่นใหม่ให้เรียบร้อยพร้อมปลั๊กไฟด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่ นี่ด้านท้ายเลย ครอบฝาถังน้ำมัน กดปุ๊บ เปิดเลยครับผมถ้าเราเป็นการ ปลดล็อกรถไว้ ถ้าล็อกรถตัวนี้ก็กดไม่ได้ครับนะ และปกติอ่างงแล้วสิปกติมันต้องเป็น sport bar ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้วครับ เป็นสปอร์ตอ่าเป็นตัว roll bar เหล็ก เอาไว้ใช้งานนะครับผมของ Outlander แล้วก็มีตัวไฟท้ายด้านบนให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ แข็งแรงครับทนทาน นี่ ด้านท้ายครับก็แข็งแรงไม่แพ้กันมาพร้อมกันชนหลังนะครับผมเว้าเซนเซอร์ทั้งหมดสี่จุดเลยและมาพร้อมกับนี่ห่วงห่วงแดงนะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับผมแข็งแรงทนทานมากๆเลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับครอบไฟท้าย อ่าจัดจ้านมากครับผมในย่านนี้ และตัวนี้ นี่ มีกล้องมาให้นะครับ กล้องถอยหลังพร้อมกับเซ็นเซอร์ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ เขามีมาให้พร้อมแล้ว ตัวอักษรอะคริลิกตรงนี้นะครับ เราทำการติดสติกเกอร์เข้าไปนะครับ เป็นการเน้นตัวอักษรทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอ่าเรามาดูฝาท้ายภายในกันบ้างครับผมว่าเป็นไง ตัวนี้ก็มีการติดตั้งโช้คนะครับผมมาให้เรียบร้อยแล้ว โช้คท้ายฝากระโปรง นาน สุดยอดมากๆเลย และตัวของรุ่น Wildtrak นะครับผม Signature นี่เลย มีตัว power outlet นะครับผมเวลาเราไปออกทริปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องไฟฟ้าเลย เขามีมาให้นะครับผมทั้งเป็นเต้าเสียบแล้ว หรือเป็นตัว power outlet เพื่อ ดึงไฟออกไปใช้ นี่ปิดเรียบร้อย อ่ะอย่างที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Wildtrak ขับสองนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ คลิปดีๆ การรีวิวหรือโปรโมชั่นนะครับ สามารถโทรมาหาเบอร์แมนได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า สอง หก นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ